ปีหน้าก็คงจะมีการเงินอยู่สองฝั่งแบบนี้เหมือนเดิมนะครับฝั่งที่เป็นแบบดั้งเดิมเรื่องของสินเชื่ออะไรต่างๆก็น่าจะเป็นปีที่ต้องระมัดระวังตัวไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อการจัดการลูกหนี้อะไรต่างๆฝั่งการลงทุนเนี่ยผมว่าโอ้โหมันก็จะมีความคึกคักมากไม่ว่าจะเป็นสายเงินดิจิทัลการลงทุนในต่างประเทศเพราะฉะนั้นปีหน้าก็มีความใกล้เคียงกับปีนี้แหละเพียงแต่ว่าน่าจะมีโอกาสอะไรต่างๆที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะคลี่คลายไปในทางที่ดี วงการธุรกิจสายการเงินในปีนี้นะครับโดยปกติก็คือจะมีเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับการปล่อยกู้การให้สินเชื่อเนี่ยก็ไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ก็มีความยากไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตบัตรกดเงินสดก็จะมีปัญหาเรื่องของการผ่อนจ่ายผ่อนชำระกันพอสมควรนะเพราะฉะนั้นในมุมนึงเนี่ยการเงินการธนาคารแบบดั้งเดิมก็ดูจะมีปัญหาอยู่พอสมควรถ้าเป็นกลุ่มของประกันเราคงได้ยินข่าวเนาะสายประกันที่ต่อสู้กับเรื่องของโควิดก็เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะส่วนของการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่ากลับด้านเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นการลงทุนในต่างประเทศนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมที่ไปลงทุนในต่างประเทศหรือลงทุนต่างประเทศโดยตรงเองก็ดีเนี่ยมีความคึกคักสูงมากนะครับเหมือนกับประเทศเรามีคนอยู่สองกลุ่มเลยฮะก็คือกลุ่มที่มีปัญหากับกลุ่มที่มีเงินเหลือเฟือที่จะลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งการลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นปีที่กลับมาคึกคักพอสมควรปีหน้าก็คงจะมีการเงินอยู่สองฝั่งแบบนี้เหมือนเดิมนะครับฝั่งที่เป็นแบบดั้งเดิมเรื่องของสินเชื่ออะไรต่างๆก็น่าจะเป็นปีที่ต้องระมัดระวังตัวไม่ว่าจะเป็นการปล่อยสินเชื่อการจัดการลูกหนี้อะไรต่างๆนะครับในส่วนของฝั่งการลงทุนเนี่ยผมว่าโอ้โหมันก็จะมีความคึกคักมากไม่ว่าจะเป็นสายเงินดิจิทัลเอ่อเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศนะครับมันภาพรวมๆน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับงั้นปีหน้าก็มีความใกล้เคียงกับปีนี้แหละเพียงแต่ว่าน่าจะมีโอกาสอะไรต่างๆที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมาบ้างนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราลองมองชีวิตประจำวันของเราก็ได้นะครับโลกทุกอย่างมันก็จะผูกกับเศรษฐกิจหรือธุรกิจหรือธุรกรรมทางการเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยมันสามารถเบนเข้าหาเรื่องของการเงินได้หมดเลยนะครับสามารถเป็นตัวแทนทำธุรกรรมทางการเงินอะไรต่างๆได้หมดนะครับถ้าเกิดว่ารูปแบบเงินปรับเป็นการใช้แบบดิจิตอลมากขึ้นซึ่งปัจจุบันก็ใช้เยอะขึ้นแล้วนะฮะจริงๆเงินดิจิตอลเนี่ยมันไม่ใช่แค่เอาเงินไปเก็บไว้ใน wallet แล้วก็ซื้อของอะไรอย่างเดียวนะมันหมายรวมถึงแต้มบัตรสะสมอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เป็นเงินดิจิทัลมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในในระบบของ เงินทางด้านออนไลน์ดิจิทัลอะไรพวกนี้เนี่ยมันมีมานานพอสมควร ทีนี้กลุ่มธนาคารก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็เป็นกลุ่มธุรกิจที่ทำทางด้านการเงิน ถ้าเกิดว่าเขาอยู่นิ่งๆเนี่ยแน่นอนว่าเห็นไหมกลุ่มมือถือร้านสะดวกซื้อ เดี๋ยวคงจะมีอื่นๆเพิ่มอีกก็จะกระโดดเข้ามาเป็นผู้เล่นทางการเงินแบบไกลๆได้ แม้ว่ารัฐจะมีเงื่อนไขป้องกันว่าไม่ให้ใครมาเป็นธนาคารได้เพิ่มแล้วนะตอนนี้ แต่ว่าเมื่อเงินดิจิทัลเกิดขึ้นนะครับ รูปแบบของเงินที่โอนผ่านทางออนไลน์มันมากขึ้นเนี่ย ผู้เล่นทางการเงินมันก็จะเยอะมากขึ้นโดยธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นไม่เป็นเรื่องแปลกอะไรเลยที่ธนาคารจะอดรนทนไม่ได้ฮะเห็นว่าถ้าอันนี้โตไปมากเกินไปแล้วเราไม่ได้ไปร่วมมันก็ตกขบวนก็เลยเกิดกระบวนการที่ไปร่วมมือควบรวมรวมไปถึงค่ายมือถืออะไรต่างๆเนี่ยวันนี้เงินมันถูกโอนกันผ่านนะครับมือถือหรือสมาร์ทโฟนหมดแล้วซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ในชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่แปลกว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถมีระบบบัญชีถูกไหมฮะมี account มีการถอนเงินฝากเงินนะครับเอาไว้ใน wallet ของเขาได้เนี่ยมันก็ง่ายแหละครับที่ธุรกิจธุรกรรมทางการเงินจะไปอยู่กับเขาผมเชื่อว่าในปีสองปีนี้จะเกิดการแข่งขันในธุรกิจการเงินกันแรงมากแล้วก็ผู้เล่นจะไม่ใช่แค่ธนาคารมาซัดกันมาชนกันแล้วจะมีคนที่มีสินค้าและบริการที่ไปเกี่ยวข้องกับเงินมาร่วมเป็นคู่แข่งอีกเยอะแยะเพราะฉะนั้นธนาคารก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้ใช้คำนี้แล้วกัน บิตคอยน์หรือคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับผมจากที่ศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูข้อมูลมาตลอดเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าในวันหนึ่งเนี่ยก็คงจะกระเถิบขึ้นมาเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนได้ด้วยเหมือนกันนะครับคือต้องบอกว่ามันไม่ง่ายนะครับทางฝั่งดิจิตอลเนี่ยมันเดินไปไกลวิ่งไปไกลแล้วก็จริงแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคนไทยอีกกลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือก็ยังไม่พร้อมนะครับอย่าว่าไปถึงพวกบิตคอยน์หรือคริปโตเลยฮะเอาแค่พร้อมเพย์เราบางคนก็ยังงงกันอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ digital literacy ที่มีความต่างกันสูงแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าวันหนึ่งมันก็คงจะมา ผมใช้คำว่าเทียบเคียงแล้วกันผมก็ไม่เชื่อว่าเงินบาทหรือว่าเงินจากธนาคารกลางมันจะถูกลบล้างทิ้งไปทั้งหมดผมคิดว่ามันคงไม่ใช่แบบนั้นแต่มันคงเป็นลักษณะของความนิยมในการใช้ที่มากขึ้นแล้วก็มาอยู่คู่กันเสมือนกับว่ามันก็เป็นเงินเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะดูรูปแบบไหนนะครับสิ่งที่ผม มีความกังวลอยู่ด้วยเหมือนกันก็คือหนึ่งก็คืออย่างที่บอกก็คือความรู้ทางด้านดิจิทัลของคนไทยที่มันก็อาจจะไม่ได้เท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้พอมีการพูดถึงกันเยอะๆเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยแม้กระทั่งคนที่ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจเนี่ยก็อยากจะเข้าไปลงทุนโดยการได้ยินว่ามันมีอัตราผลตอบแทนที่สูงเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นถามว่าวันข้างหน้ามันจะมาทดแทนไหมอาจจะไม่ถึงทดแทนแต่ใช้คู่กันมันดีทุกอันจนถึงว่าเราสามารถลงทุนอะไรก็ได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับก็อยากให้ดูเรื่องของประโยชน์การใช้งานนะครับการยอมรับนะความสามารถในการเก็บสะสมมูลค่านะครับ แล้วก็เครือข่ายจำนวนคนที่ใช้มันก็มีผลด้วยนะฮะยิ่งคนใช้มากมูลค่ามันก็จะยิ่งสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากดูตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็นโอกาสจริงๆสำหรับคนรุ่นใหม่ในมุมนึงมันก็มีหลุมพรางอยู่ถ้าเราไม่เข้าใจนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการไล่ราคาแล้วก็มันก็ไม่ต่างอะไรกับตลาดหุ้นเวลาที่มันมีหุ้นเล็กๆตัวหนึ่งคนเข้าไปยุ่งยังไม่เยอะมากก็ปั่นราคาขึ้นมาได้ผมว่าคริปโตในบางตัวก็ทำแบบนั้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นความสูญเสียนะ คือผมว่าทุกๆแบงค์เนี่ยหนีไม่พ้นกระแสเรื่องของดิจิทัลนะครับไม่ว่าจะเอาดิจิทัลมาใช้เพื่อการบริหารจัดการนะครับหรือเอามาสร้างประโยชน์อื่นๆเนี่ยผมว่ามันมาแน่ๆแต่ผมว่าโจทย์สำคัญมันอยู่ที่ว่า หนึ่งก็คือฐานลูกค้าสำคัญของเขาเป็นใครเราก็จะเห็นแบงก์สีม่วงกับสีเขียวใช่ไหมฮะที่ดูเหมือนกับ ต่อสู้กันอยู่ตลอดเวลานะครับในเรื่องของเชิงดิจิทัลนี่ก็จะมีการขยับคืบหน้ากันไปตลอดนะมีบางแบงก์ที่เขาอาจจะยังอยู่เฉยๆอยู่ก็เป็นว่าเขายังมีฐานลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ได้ require เรื่องของ ดิจิทัลอะไรรุนแรงมากนะครับในขณะที่บางกลุ่มก็อาจจะมีรูปแบบการบริหารจัดการแบบเดิมๆงั้นผมว่าในอนาคตเนี่ยมันจะปรับไปสู่การใช้ดิจิทัลแน่ๆแต่ว่าผมว่าขั้นตอนของการ transition เนี่ยมันคงไม่เหมือนกันความหมายคือถ้าลูกค้าของเขาอย่างเช่นแบงก์กรุงเทพเนี่ยผมว่าลูกค้าของเขาเป็นกลุ่ม ลูกค้ารายใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ require ตรงนี้มากนะแต่ผมเชื่อว่าเขามีแผนนะไม่ใช่ว่าเขาไม่มีแผนหรอกพวกนี้เขาก็จะมีแผนแล้วก็จะปรับตัวกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาก็ต้องดูลูกค้าหรือฐานเก่าของเขาเป็นสำคัญในขณะที่ทาง เอส ซี บี หรือ เค-Bank เนี่ยผู้ใช้ก็จะเป็นกลุ่มเริ่มต้นทำงานไปจนถึงสักประมาณสี่สิบอะไรเงี้ยถนัดเรื่องดิจิตอลมากๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแข่งต้องสู้กันตรงนี้เยอะๆส่วนเรื่องของการแนะนำหรือการขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินผมว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีความยากมากขึ้นนะ รูปแบบที่ใช้พนักงานนะเข้าไปพยายามจีบลูกค้าให้ซื้อนะครับเพื่อจะหรือติดตามหน่อยตื้อหน่อยเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตจะยากขึ้นเพราะว่าลูกค้าเองก็หนึ่งฮะมีความรู้มากขึ้นสองมีความใส่ใจกับความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับจะไม่ชอบยุ่งให้ใครมายุ่งมากจนเกินไปนะครับจะสังเกตได้จากเทรนด์ของคำแนะนำในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนหรือประกันเนี่ยจะเริ่มมีพวกโรโบเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้นแล้วคนที่เขาใช้บริการเขามีความรู้สึกว่าไม่ต้องยุ่งกับฉันมากได้ไหมนะครับฉันคุยกับโรโบเอาก็ได้หนึ่งเลยก็คงจะต้องมีเรื่องของ ดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องทำได้ง่ายขึ้นอยู่ในมือถือแน่นอนเพียงแต่ว่าแต่ละคนก็จะปรับ transition ตามลูกค้าของตัวเองสองฮะสินค้าและบริการต่างๆก็จะมีรูปแบบใหม่ๆที่จะสะดวกมากขึ้นอย่างแต่ก่อนเบิกตังก็ต้องไปที่ธนาคารมีตู้ เอ ที เอ็ม เดี๋ยวนี้ก็โอนกันง่ายขึ้นนะในอนาคตก็ จะไปผูกกับแอปพลิเคชันอื่นๆอย่างเช่น ไลน์ หรืออะไรต่างๆกันมากขึ้นทำให้มันกลืนไปหมดเลยฮะการใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยกับเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยนะโอ้มันเข้ามาทำได้ในทุกขั้นตอนในทุกๆที่งั้นผมว่า transition ก็ทุกคนมีแผนแหละผมเชื่อนะครับแต่ว่าโจทย์ของเขาน่าจะมองที่ลูกค้าตัวเองแล้วก็ความพร้อมของตัวเองเป็นสำคัญ ในส่วนของรัฐเนี่ยก็ช่วยได้บ้างผมใช้คำว่าอย่างนี้นะฮะก็คือมันจะเป็นเงินที่เข้ามาแล้วก็อาจจะเป็นตัวช่วยทำให้เขามีกินมีใช้บริหารจัดการชีวิตประจำวันไปได้เพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยผมก็เชื่อว่าสถานการณ์มันก็ยังอาจจะอึมครึมแบบนี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะแต่ว่าสิ่งที่มันจะ จะต้องทำต่อก็คือภาครัฐเองผมเชื่อว่าก็น่าจะต้องมีการกู้เงินอีกเพื่อมากระตุ้นนะในจุดต่างๆนะครับผมเคยได้ฟังข้อเสนอของธนาคารแห่งประเทศไทยก็มีข้อเสนอไว้แล้วนะฮะว่าควรจะกู้อีกหนึ่งล้านล้านนะเพราะว่าเด็กจบใหม่สองปีที่ผ่านมาก็แทบจะตกงานกันนะดังนั้นเงินหมุนเวียนในระบบก็ดีการจับจ่ายใช้สอยมันยังไม่กลับมาเต็มที่นะครับภาคธนาคารเองก็มีความกังวลเพราะว่าปล่อยให้สินเชื่อไปแล้วก็กลัวจะเป็นหนี้เสียหรือไม่ได้คืนนะครับในส่วนของภาค ธุรกิจบ้างผมพูดให้ฟังนิดนึงก็คือแล้วทำไมภาคธุรกิจถึงไม่ได้สินเชื่อกันเลยที่ผ่านมาผมก็ไปคุยกับธนาคารเหมือนกันว่าเออทำไมถึงกลุ่ม เอส เอ็ม อี เนี่ยมันเข้าไม่ถึงเงินกู้อะไรต่างๆสิ่งที่มันเป็นข้อเท็จจริงก็คือว่าธุรกิจกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต่างๆพวกนี้นะครับในช่วงสภาวะที่ทุกอย่างยังดีเป็นปกติเนี่ยระบบบัญชีเชื่อถือไม่ได้เลยความหมายคืออะไรก็ถ้าผมจะให้พนักงานประจำสักคนหนึ่งยืมเงินผมก็จะดูสลิปเงินเดือนเขาเขาทำงานกับบริษัทที่มั่นคงเงินเดือนเขาโอเคไปดูประวัติเครดิตเขาชำระหนี้ดีไม่มีหนี้เยอะเกินไปผมก็กล้าให้ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นธุรกิจผมจะดูจากอะไรผมก็ต้องดูจากงบการเงินที่ส่งสรรพากรคือต้องบอกเลยว่างบแย่มากนะฮะนี่คือข้อเท็จจริงที่ผมได้รับมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาก็ไม่กล้าปล่อยพอเห็นงบปุ๊บต่อให้มีเงินเข้ามารอเตรียมจะปล่อยเขาก็ไม่กล้าปล่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันเป็นหลายมุมหลายองค์ประกอบนะก็คือไทยเองก็ยังไม่ได้ผ่านพ้นปัญหาไปได้แบบจริงๆจังๆ คิดว่าในปีหน้านี้อาจประเมินจากตัวเองไปเพราะว่าผมเองก็เป็นคนทำธุรกิจเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็มองภาพกว้างๆนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นผมคิดว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในสักมิถุนาปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ในประเทศน่าจะดีขึ้น ปีหน้าน่าจะมีการเลือกตั้งใช่ไหมฮะเห็นว่าเตรียมจะเป็นผู้ว่ากันแล้วแล้วก็เตรียมระดับประเทศก็คงจะอีกไม่ไกลไม่นานแน่นอนว่าความพยายามผลักดันที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมาเนี่ยมันน่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางหุ้นไทยเองก็มีโอกาสที่จะขยับนะเรียกว่าเติบโตกันขึ้นมาได้ผมมองเป็นรายธุรกิจไปธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่มั่นคงจริงๆเขาก็จะตั้งหลักได้แล้วก็ดำเนินธุรกิจแล้วก็สร้างกำไรในเรทอัตราปกติได้นะครับในส่วนของบุคคลทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับคือเวลาเราได้ยินสภาวะเศรษฐกิจอะไรต่างๆเข้ามาในในหูเราเนี่ยผมอยากให้เรา แบ่งแยกนิดนึงคือไม่ต้องไปเหมารวมความหมายก็คือถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็คงไม่แปลกที่ชีวิตเราจะไม่ดีไปด้วยไม่จริงเลยผมว่าอย่าไปเอาสภาวะภายนอกนะที่มา กดเราไว้ว่าเออมันคงจะไม่ดีมันคงจะยังไม่ดีขึ้นมากเราก็คงไปหวังอะไรไกลไม่ได้ผมอยากให้เรามองเรื่องเงินการเงินส่วนบุคคลเป็นปัจเจกความหมายผมคือมองจากตัวเราออกไปวันนี้เราเงินเดือนน้อยนะครับถ้าคิดว่ามันไม่พอกับการใช้จ่ายจริงๆเราก็ต้องหาช่องทางสร้างรายได้ที่สองที่สามอาจจะสร้างจากความรู้ความสามารถของเราถ้ามันพอจะพออยู่ก็ให้บริหารจัดการนิดหนึ่งว่าเงินที่เรามีเนี่ยนะครับกินใช้เนี่ยผมคิดว่าเอาตามความสุขเราแล้วกันแต่ต้องไม่เกินตัวนะแล้วก็บริหารจัดการเงินเอาไปลงทุนเพิ่มเติมการลงทุนก็อย่าใช้เรื่องของความรู้สึกแห่กันไปแล้วเราก็ตามไปลงทุนครับแต่เชียร์ว่าทำยังไงให้เราจะมีความรู้ในเรื่องของการลงทุนนั้นๆได้มากกว่าคนอื่นแล้วก็สร้างโอกาสในการมีผลตอบแทนที่มากนะครับจำไว้เลยว่าการลงทุนที่แห่กันไปถึงจุดหนึ่งมันจะแคลกอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันเพราะว่ามันมากเกินไปแล้วคนที่ไม่รู้เรื่องก็เข้าไปเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลาระหว่างหาเงินสร้างเงินบริหารเงินนะครับก็เรียนรู้เรื่องการลงทุนจริงๆจังๆการลงทุนแบบดั้งเดิมเก่าๆก็ยังสร้างคนรวยมาเยอะแยะครับ เพราะฉะนั้นเอาสักทางขอให้เป็นสักเรื่องหนึ่งผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากกว่าสุดท้ายแล้วคนที่จะดูแลการเงินตัวเองได้ดีไปตลอดรอดฝั่งตลอดปีหน้าและปีต่อๆไปได้ก็คือคนที่มีความรู้เรื่องการเงินจริงๆที่มันจะพอบริหารจัดการแล้วก็พาทุกอย่างผ่านไปได้นะครับ